สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาจากช่อง
ดีครับ ท่านนะครับ กลับมากับช่อง
ช่องอะไร
ปนวิทย์
ปันวิ Channel
Channel
โอเค
วันนี้เราจะมารีวิวเบเบนะครับ
วันนี้จะมาทำอะไร
อันนี้รีวิว
แน่ใจนะครับว่ารีวิวเบบี
รีวิวสนาม
ไม่ได้
รีวิวคัตเช็ด
ครับเช็ด
รัดเช็ด
วันนี้ไม่ครับเราจะมาเล่น เบบี ไม่ต้องรีวิวโอเคไหมอ่ะเร็วๆเล่นเลย
โอเค
เร็วๆหน่อยครับ เร็วๆหน่อยครับ
3 2 1 go
วันโกน
เทลใช้แพ้เฉยเลย อ้าวคุณกล้าหายไปไหนเนี่ย เสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ย เสียงแปลกๆเหมือนมีใครหัวเราะก็ไปดู ใครหัวเราะ มาแล้วมาแล้วครับคุณกล้ามาแล้วครับ ครับรีวิวเอ๊ะเล่นต่อครับเล่นต่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ คุณนี่ไปเข้าห้องน้ำมา
เชิญครับเชิญครับ
จริงผมจะใช้สายนี้นะครับ
อุ้ย
แต่มันจะแข็งแกร่งขึ้น
กล้องมาตก เอาเกี่ยวด้วยเหรอครับเกี่ยวด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวครับ
เห็นเลยนะครับ
เดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นครับ
ที่
3 1 go
วันโก น
ตกลงไม่เกี่ยวขึ้นเลยนะครับ
โอ้
แม่หมา
<laughs> โอเคครับจะเล่นอีกไหมครับ
เรามารีวิวสนามกัน
ใช่คือ
รีวิวสนามแล้วครับแต่อันนี้ไม่ต้องรีวิวก็ได้ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ
จะทำเป็น
เดี๋ยวจะลงวันพฤหัสนะครับ
ไม่เปลี่ยนคำพูดจะมันก็
ใช่ครับ
พรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสอ่ะ
ใช่ครับ อะไรวันพฤหัสหน้า
อ๋อพฤหัสหน้าโอเคครับ
วันพฤหัสหน้านะครับ
โอเคครับ
วันนี้จะจบการรีวิวนะครับ
จบการเล่นเบบีตลอดครับ
ใช่ครับ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
กดติดตามช่องบริ
กดติดตามช่องปนวิ
Channel ด้วยนะครับ
แล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ด้วยนะครับ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
อันนี้นะครับ นี่คือ
อันนั้นคือบิดนะครับ อันนี้คือบิด ไอตัวตรงกลางบีบีบีเนี่ยก็คือเลชเชตนะครับ
ถ้าทุกคนสั่ง
โอเคเลิกพูดได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้รีวิวไปแล้ว
ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ครับ
ค่ะ
เป็น